เพิ่นยังพิจารณาอยู่ไผสิจักเดียวนี่ เอา เนาะ
อ้าวเนาะ ว่าแม่นบ่เนาะว่า
เพิ่นยังพิจารณาอยู่ประจัก จะว่าผู้โชคดีเราเป็นผู้ช่วยเลย ไล่ต่อไปเดี๋ยวโอ้ย
แค่คอยสิเสือกเลย
ฮะ เจ้าจักว่าสิดิ้นไปโลดไปจักเนาะ
คอยดิ้นรนไปเลยแหละเนาะกัน
<laughs>
เอาไว้เป็นจะว่าปลอดภัยบ่ คอยว่าบ่ปลอดภัยเลย
ปล่อยนั่นแหละคนบ่อยู่เนาะคนอยู่ก็
เรียนเฮ็ดไป กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ เบิดสุหม่องสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยคือนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงชายใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย เติมก็อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องไม้พี่น้องเอ้ย อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งผู้ช่วย ครับสร้างพุทธและก็น้องเทประจำการอยู่ตรงนี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อย่างใดก็ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ FC ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณแม่ๆ FC เบิดสุขุสุคนเนาะที่ให้กำลังใจบ่าวเวียงมื้อนี้ก็ล่มเนี่ยพี่น้องถ้าว่าเสียงรบกวนหลายก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึง เพราะว่าบางคนว่าบ่าวเวียงใช้กล้องไว้เวียนหัวบางเทื่อกับมันติงเนาะพี่น้องเนาะมันสั่น เพราะว่าเฮาบ่มีไม้กันสั่นได้มีแต่ขากล้องไม้ซ้ำนี่ซื่อพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะไปทาง จุเพิ่นเฮ็ดเวียกกันเลยพี่น้องไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงถ้าว่าผิดพลาดประการใดไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไป กลับมาทางนี้อีกพี่น้องเอ้ย ทางผู้ช่วย ทางช่างพุทธสบายดีเด้อช่างเด้อ คืออัน แกงกบแต่เช้าแท้เจ้ามื้อนี่ เลย
กินแต่เช้าแล้วก็ให้มันเร็วนะ
เลย
ให้มันเร็ว อ่ะสบายดี
เลย เด้อ
คักที่บ่
คัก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 
เฮ็ดเบิ่งแป้งก็ว่าแป้งข้างเนาะโอ้เฮ็ดหยังก็เฮือนปูนก็เฮือนปูนงามเนาะ
แม่นแม่น
บ่แป้งก็ว่าคักอยู่ได้บ่เบิ่งแน่ครับ
เนาะแม่นแม่นคักคัก มื้อนี้ผู้ช่วยกับน้องเทนี่มาหามเป็ด
ห้ามแป้ง
โดยสบายดีเด้อ
เอ้ยสบายดี
โดย น้องเอ้ย
เพิ่น
เนาะ สุดยอดสุดยอด
ทำความสะอาดให้ก่อนนี่นะเครื่องแข้งของขาเพิ่น
หาเก็บไม้เก็บตอกคือว่า
เก็บแล้วนี่ไม้ตอกนี่จะเก็บเอาโฮมไว้
โฮมไว้บ่แล้วอัน ได้จูดพื้นจูดไฟ
ได้กาตัวบัญชีเรียกใช้ก็ชอบไว้เนาะบ่เนาะ
แม่นไว้จูดพื้นจูดไฟไปออกมาว่าจิเล่นไปหาพื้นหาหยังอีก
แม่นยามเจ้าเฮ็ดกินนั่นดอก
โอ้ จักหน่อยมาออกมาอยู่มาขึ้นเฮือนขึ้นหยังบ่มีฮอดพื้นสิจูได้
ขึ้นเฮือน
เฮาสิจุแต่ทานบ่ได้แล้วเนาะ
แม่ แม่
มันแพงกูมือนี่
ก็เพลงแน่ฐานก็เอาเขาตัวนี้ก็ได้
มันแล้วแอมแพแอมอย่างเดียวนี่
เพิ่นก็ขึ้นแล้ว
มันอย่างเดียวนี่เพิ่นก็ขึ้นแล้วนี่
ขึ้นแล้วบ่เรีย
เอาไผเอาหยังเข้ามานี่ก็ ขึ้นแล้ว ได้ออกมานอนพี่แหละค่ะน้องเทน้องไม้
จะมาถึกเชิญผู้ช่วยมาอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปฟังไปเนาะหาพื้นนั่นเจ้า
เนาะ โอ้
ต้องเก็บเราได้ผู้ช่วย
แม่นนะ
เชิญก็ได้ดอก
เจ้าเก็บ มาบางเทื่อนะ
ว่าเชิญว่าชวนก็ได้ดอกโน้เวีย
กันไว้
โอ้ต้องมาแล้วแหละ
มา เนาะบางเทื่อ
แม่น ต้องมารถมือขึ้นเฮือนนี่
กันไว้ยันว่ามาเนาะ
แม่น โดย
ก็เลยเก็บตัวนี้ไว้ บัดมานี่รอเจ้าให้ได้จ้ะ
แม่นแม่นแม่น
เจ้าหาแล้วพื้นเจ้าฟังไป
เดี๋ยวแอมผาเนาะเบี่ยงเพิ่นเดี๋ยวแอมผาใส่บันไดได้กะเทคานนี่
มีการมีงานบ่
แม่นมีคานปูนเอามาไว้เทคานนั่น ชื่อเฮชื่อชาย
เอ้ย
แม่น
เฮ็ดซอยเพิ่นเลยเพิ่นนั่นก็มาซอยเพิ่นทาง
โดยโดย
แก้วเพิ่น
แม่นแม่น
เคยไปนำเพิ่นแล้วมาเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็เอิ้นมาซอยนำอยู่
โดยโดย แม่นนั่นแหละ
ซอยว่าเอ้ย
แบ่งกันเฮ็ดมันก็นั่น
ไป
ทางอันวานมีเพิ่นไปกดมันบ่
เพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้ประจำไดสร้างนั่นไปบ่เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
กนมันเพิ่นว่า แม่น
บ่ประเทศนำเพิ่น
กนมัน
ตลอดนะ ได้แล้วอยู่น้องดาแล้วก็มา กบไม้กบจอกช่วยเพิ่น
โดย
ช่วยกันห้ามเป็ดห้ามหยังนี่แหละ
แม่นแม่น
พวก
เอาละ
เด็กเขากับแล้วเฮ็ดนั่นแหละครับ
แม่น้องๆคือว่าพวกเพิ่นเคยเล่นกับปูนนะ
แม่
กับไม้นี่ต้องคนมีอันฝีมือแน่ถ้าบ่นั่นมายันผิดพลาด ผิดพลาดเนี่ยยากได้เฮาเลยตัดได้หยังได้
โอ้
มันไม้แฮงแพงได้ไม้นี่
ไม่ราคาไม่แพงเลย
แพง
คิดเบิ่งนี่ น่าจะมีแม่นบ่แม่น30ไปพันมันบ่ถ้าถามเขามื้อน่ะ ว่าเท่าไหร่บ่เขาว่า
เส้นหนึ่งนะ
นะ จากหน้าใหญ่หน้าน้อยจำนี้30ไปพันบ่ได้ว่าเท่าไหร่
อันนี้ แม่นแล้วตัวหนาใหญ่นี่ ตัวหนาน้อยนี่ โอ้ อ๋อตัวนี้ก็ชี้ใช้ได้เมื่อวานนี่เนาะ แล้วเขาขึ้นไปเมื่อนั้นมันยังติ้งเพิ่นยังบ่ได้จับตัวนี้
แม่
ยังบ่ได้จับหัว
จมจับที่เช้าแล้วบ่แล้วก็แล้วมันแน่นข้างในบ่ได้บ่
แม่
มันจะบ่คุย
ตัวนี้หั่นเข้าได้บ่คือยังก้นมันยังนะ
ยังบ่ทันได้หั่นเพราะว่า
อ๋อ
เอาใส่ไว้ซื่อๆหลักไว้แต่ยังบ่ทันหั่น
อ๋อ อ๋อยังบ่ได้อิ่วเขาเนาะ
มันบ่ได้อิ่วจนเมื่อวานนี้
โดย
มันค่ำแล้วก็เลยเนื้อ
แม่นบ่
แม่มาแล้ว บ่แม่นได้เนาะบ่เวียงคันมันบ่ค่ำเพิ่นก็หั่นแล้วเนาะบ่เวียง
โดย
ผู้ชี้อะ
อ๋อ
ไปทางใดก็วิทย์นี่บ่เวียงเขาตั้งให้เขาเฮ็ดตัวนี้นั่นนี่
แม่นแม่น
กบไม้นี่
มันสิคือแน่
เขาเอาน้ำปูน้ำหยัง
แม่น
แม่นหมด
ผู้ชายนี่ไปทางไหนก็ไม่รู้
<laughs> สวย
จับนะ
ต้องเฮ็ด
ผู้ช่วยก็ห้ามไม้ห้ามตอกช่อยเอาทีละแผ่นก็ได้เนาะบ่ได้หนักหนา
แม่น แม่น เทื่อละแผ่น กับมันหนัก
ทำความสะอาดไปน้ำเนาะ
ตัวนี้ แป้นหยังตัวนี้กะ
แผ่นอันนี้ ไม้อันบ่
แม่น
ไม้จะคา
อ๋อ
สีมันงามเลย
เนาะ ຄັກ
ຢູ່ເຮືອນເຂົາແມ່ໃໝ່ຢູ່ດົງພຸງກະໄມ້ແປ້ນນີ້
ບໍ່ ໂອ້
ເພິ່ນກົບເລີຍ ເຂົາບໍ່ຢາກກົບ ເຂົາຈະໄປເປັນອັນໃດ ຄືວ່າເຂົາບໍ່ເປັນອັນໃດ ມາແລ້ວມີແຕ່ໃຫ້ເຂົາກົບ ໄດ້
ແມ່ນ ກົບຍຳເສືອບໍ່
ບາງຄົນກໍຍຳຄືກັນແຫຼະເນາະ.
ບາງຄົນກໍກົບດຶງເສື້ອເລີຍບໍ່?
ດຶງເສື້ອ.
ໂອ້
ແງວເດ້.
ໂດຍ
ຊ່າງຜູ້ໜຶ່ງມາເພິ່ນບໍ່ເປັນດອກ ຂ້ອຍກໍໃຫ້ເພິ່ນຮຽນເຮັດນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ອໍ
ບາດາທູໄປທູມາ ມັນຍ່ອຍມາແລ້ວ ດຽວມັນປັ້ນກິນຕົວນີ້ເດ້ວະ.
ຂຶ້ນເທິງບໍ່ໄດ້ຕີງປານໃດບໍ່ນ້ອງເທບັດ?
ຍັງບໍ່ທັນແໜ້ນເດ້ ຄັນເຂົາໃຫ້ແໜ້ນໃຫ້ດີຄັກ.
ດຽວຊິຂຶ້ນໄປພິສູດເບິ່ງກ່ອນ. ຂຶ້ນມື້ນັ້ນມັນຢາກຕີງເດ້ ມື້ນັ້ນຢ້ານເຮົາຂຶ້ນໄປມື້ນັ້ນ.
ຢາກຂຶ້ນແລ້ວເນາະ.
ມັນລົມເດ້ມື້ນັ້ນ.
ລົມກໍຢ້ານແລ້ວ.
ດຽວຊິນັ້ນຂຶ້ນໄປ. ຍັງບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນເບິ່ງໄດ໋ ຂາມັນ ອັນນີ້ນີ້ ອຶບ ອໍ ເຕີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຄັກໆໆ ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ວຽງຄືສູງແທ້.
ແມ່ ສູງເດ້ນີ້. ອໍ ແໜ້ນແລ້ວບັດນີ້ ສັ່ນໆ ກໍບໍ່ຄວາຍບໍ່ຫຍັງແລ້ວບັດນີ້. ຄືວ່າໂອເຄແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນຈັບເທິງໆ ພີ້ ເພິ່ນກໍໃສ່ນັອດບໍ່ລອງເນາະ ໃສ່ນັອດບໍ່ລອງຈັບເສົາແຕ່ລະຕົ້ນ ແຕ່ລະຕົ້ນນະ. ຢູ່ເທິງພີ້ກໍຍັງບໍ່ແມ່ນງ່າຍເນາະ ຜູ້ຊ່ວຍເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນຢູ່ເທິງເຮືອນເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ແມ່ນງ່າຍ.
ບໍ່ຢ້ານຫຼາຍ.
ຊ່ວຍເກັບກວາດ.
ເກັບກວາດໄດ້ ເພິ່ນພາພາແລ້ວ ເພິ່ນພະລາດໄປຍັງແລ້ວ.
ອໍ ແມ່ນໆ ໂດຍ ເປັນສອງຫ້ອງ ຫ້ອງ ແມ່ນ
ໄດ້ບໍ່ ເປັນຫ້ອງນອນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຫ້ອງນອນເພິ່ນໂຕນີ້ ຫ້ອງນອນສອງຫ້ອງເລີຍ. ຄັກໆໆ ມາຫ້ອງນີ້ອີກ. ນີ້ຫ້ອງນີ້
ໂອ້ ຄັກແລ້ວ.
ດຽວນີ້ເປັນໂຖງບ້ານ ໂຖງບ້ານມີເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍເຮົາບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ດອກ ຖ້າເຮືອນສອງຊັ້ນນີ້ບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ເທິງດອກ. ຄຳວ່າມີຕຽງມີແຄກະແມ່ນນັ່ງຢູ່ກະລາງເນາະ. ບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ເທິງ.
ໄດ້ຂຶ້ນນອນເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນວ່າພັນພີ່ນ້ອງມີຫຍັງໃຫ້
ຖືວ່າເຊັນນີ້ຍັງເຫຼືອແຕ່ນຳນີ້ຊື່ເນາະ ທ່ານໄດ້ໃສ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ຍັງເຫຼືອແຕ່ຊົ່ວຊັ້ນນີ້ຊື່ ແລ້ວຮອບຂ້າງນີ້ເພິ່ນໃສ່ເບິດແລ້ວ ຮອບຂ້າງ โดย พี่น้อง ถือว่าคัก แต่ว่าหน้าต่างห้องนอนนี่เพิ่นสิเอาเฮ็ดหน้าต่างขนาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ขนาดความยาวพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ขนาดความยาว ถือว่าโอเค คัก
ขึ้นมาในเย็นคักเนาะ
ๆ แม่น เย็นขึ้นมาเทิงพี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าในเรื่องรายการอยู่ แผนกเฮ็ดปูน แผนกเฮ็ดไม้ แยกงาน แยกกันเฮ็ด แบ่งกันเฮ็ด เฮาอยู่หลายคนกะ บางคนกะบ่จักความเฮ็ด จากคนเป็นกะกลายเป็นคนบ่เป็นก็มี ถ้ามันหลายคน พี่น้องเนาะ ถือว่าช่วยขึ้นมาเก็บกวาดอยู่ทางเทิงอีก
เพิ่นสิคาถาแล้วเพิ่นมาเก็บกะ
แม่นๆๆ เก็บไว้ อีกมื้ออื่น มื้อฮื้อนี่ก็ได้ย่อเฮือนน้องถ้วยทองอีกนี่ มื้ออื่นนี่ก็ขุดขุมแล้วมื้ออื่น มื้ออื่นกับมื้อฮื้อนะขุดขุม ถ่ายหรือว่าอัปเดตให้แม่ๆ FC เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอกตะปูเพิ่น เฮาอันแล้วเฮายังเฮ็ดตะปูนได้กะ ถือว่าเราแอ้มเบิดเนาะ เฮือนนี่เนาะ บ่ได้จ่งไว้เนาะผู้ช่วย ถือว่าอ้อแอ้มหมดเลยนี่เนาะ แต่ว่าตัวนี้น่ะบ่ได้มีป่องเยี่ยมตัวนี้เนาะ บ่มีเบื้อง แม่นๆ โดย สิมีแต่นั่นกับตัวนี้
เฮ็ดฝาปิดนี่แหละ
ฮะ บ่ เพิ่นสิตั้งวงกบตัวนี้ขึ้นอีกเด้นี่ เฮ็ดประตูเข้าพุ้นอีก แต่เพิ่นสิเฮ็ดขึ้นสูงเพิ่นว่า ถือว่านั่นอยู่ดอกพี่น้อง ຄັກ
ເນາະ ງາມແລ້ວ.
ແມ່ນໆ ນັ້ນແຫຼະ.
ໄດ້ຊ່ຳນີ້ນອນບໍ່ຫຼັບແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ ອົດເອົາ ກ້າວອົດກ້າວຍື່ນ ຍັງຊິໄດ້ທ່ອນຄຳ ເພິ່ນເວົ້າຢູ່.
ວ້າ ຄັນຂ້ອຍໄດ້ແບບຊ່ຳນີ້ ຂ້ອຍນອນບໍ່ຫຼັບເລີຍແຫຼະ.
ກ້າວອົດກ້າວຍື່ນຊິໄດ້ທ່ອນຄຳ ອົດເອົາສັກມື້ ຂໍແຄ່ວ່າໃຈສູ້ ອີ່ຫຍັງຄືກັນ.
ໃນນັ້ນວ່າຊາວມາລະວ່າ
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼ້ວ ກ້າວອົດກ້າວຍື່ນ
ລູກໆ ມັນກໍມີແຮງ
ກ້າວອົດກ້າວຍື່ນຊິໄດ້ທ່ອນຄຳ ເພິ່ນຍັງເວົ້າຢູ່ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ໃດ ເທື່ອແມ່ໆ FC ເພິ່ນເຫັນ ເພິ່ນຍັງພິຈາລະນາຢູ່ ໃຜຊິຈັກດຽວນີ້ ເອົ້າ ເນາະ.
ແມ່ນບໍ່ເນາະ?
ເພິ່ນຍັງພິຈາລະນາຢູ່ປະຈັກ ແຕ່ວ່າຜູ້ໂຊກດີໂລດເປັນຜູ້ຊ່ວຍເດ້ ລາຍຕໍ່ໄປເດ້ ໂອ້ຍ ຮະ ເຈົ້າຈັກວ່າຊິດີ້ນໄປໂລດປະຈັກເນາະ.
ຂ້ອຍດີ້ນລົນໄປໂລດແຫຼະ.
ໂອ້
ເນາະ
ຜູ້ໂຊກດີລາຍຕໍ່ໄປ ຄືຜູ້ຊ່ວຍນີ້ ໂອ້ ຖືວ່າສຸດຍອດເລີຍ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນກໍຕັ້ງມອງເຫັນນະ ດີແລ້ວຂ້ອຍວ່າ
ເນາະ.
ແມ່ນບໍ່ ອັນນີ້ຄຳວ່າຂ້ອຍມີເງິນກໍຊາຄວາມຄິດຂ້ອຍຢາກໃຫ້ເຈົ້າແຫຼະມາຢູ່ແທນ ພໍໄດ້ມາບອກມາສອນນ້ອງໆໄດ້.
ຂ້ອຍກະຄິດໃນໃຈ ຂ້ອຍກະວ່າ ຖ້າວ່າມີບຸນຫຼືບໍ່ມີບຸນ ກະວ່າຢາກຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ຢາກມາຢູ່ດູແລພວກນ້ອງໆ ເຂົາກະຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ໂດຍ ມີແຕ່ເດັກນ້ອຍໄດ້ມາຢູ່ນຳກັນໂລດ ຍັງບໍ່ຈັກຫຍັງ ໃຜກະພໍໃຜພໍມັນ
ເນາະ.
ນະ ພໍມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ແດ່ ພໍໄດ້ເຕືອນສະຕິເຂົາ.
ເຈົ້າ
ບໍ່ຮູ້ໃດ ຕ້ອງມີຜູ້ບອກຜູ້ນັ້ນໄປນຳ. ໜຶ່ງມາຄືເຂົານ້ອງດາວນ້ອງຈ້ອຍນີ້ແຮງເຕັກ ບໍ່ມີພໍ່ມີແມ່ບອກແຮງແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ ຍັງຫຼາຍປີດອກຊິຮູ້ຄວາມ.
ໂອ້ຍ ຍັງຫຼາຍ ຍັງຫຼາຍ ຍັງຫຼາຍ.
ແຕ່ບໍ່ໄດ້ມາຢູ່ນີ້ ຄ່ຳກາງຄືນກໍໂທຖາມນະ.
ຮະ?
ນອນແລ້ວບໍ່?
ບໍ່
ໂທຖາມໄປເລີຍ.
ໂດຍ.
ນອນແລ້ວແມ່ ນອນແລ້ວ ຄືນ້ອງດາວກໍນອນແລ້ວ. ຈັກນອນບໍ່ນອນແລ້ວ ເພິ່ນຈັກ ແລ້ວຂ້ອຍວ່າເຈົ້າເປັນເລືອດຈາງເອີຍ ນອນເດິກນອນຫຍັງ ເຮົາອຶດຕານອນແລ້ວມັນຊິບໍ່ສະບາຍວ່າ ບອກໃຫ້ຟັງນະ.
ໂດຍ.
ນອນແລ້ວແມ່ ນອນແລ້ວ. ຈັກນອນບໍ່ນອນແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງບອກຕ້ອງອັນນັ້ນນ້ອງໆເນາະ ບາງສິ່ງບາງຢ່າງກະ ຖ້າເຮົາບໍ່ບອກກະນ້ອງໆກະບໍ່ຮູ້ເດ້.
ນີ້ແຫຼະຫາຜູ້ຊາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮັດແລ້ວກໍຖິ້ມໄປນຳ
ໄປນຳເຫຼັກຕະປອກຕະປູ ແມ່ນ ຫາເກັບຫາກວດ ຕົວໃດມັນຢ່ອນລົງ ລົງດຽວຢູ່ພື້ນ ເຮົາດຽວລົງໄປນະ ຢ່ອນລົງຫຼາຍ
ຫຼາຍນະ
ຕະປູ ຢ່ອນລົງຕາມມັນຕາມປ່ອງ <laughs> ຈະລາບຢູ່ ເຮົາດຽວລົງທາງລຸ່ມ
ເນາະ.
ດຽວຂຶ້ນມາແລ້ວ ໂອ້ ເຕີວ່າຕະປູຢ່ອນຫຼາຍອີ່ຫຼີ.
ຕະປູບໍ່ຈັກເປັນອັນນັ້ນລະເນາະ.
ຄິດວ່າເພິ່ນຕອກບໍ່ຖືກ ແຕ່ແທ້ມັນບໍ່ແມ່ນ ມັນຕົກລົງປ່ອງໄດ໋ ມັນຢ່ອນລົງ.
ແວ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ມັນຊິເກັບຂຶ້ນ ແມ່ນອີ່ຫຼີເດີ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ ແບບນີ້ ຕົກລົງນີ້ເນາະ ເຮົາຕ້ອງເກັບ. ນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກຂີ່ລົດເຂົ້າມາພີ້ນະ ຂ້ອຍມັນຢ້ານມັນຢຽບເຫຼັກຕະປູຫຼາຍ.
ຢ້ານລົດຢຽບ ຢ້ານຄົນຢຽບແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເຮົາຢຽບກໍເພື່ອມັນເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາຢຽບກໍຄືຄົນຢຽບ ຄົນຢຽບກໍຕີນຂາດນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ກໍຈະເປັນແບບຫ້ອງນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫ້ອງນອນສອງຫ້ອງ ຫ້ອງນອນຈະຢູ່ເບື້ອງໃຕ້ພີ້ ທາງພຸ້ນກໍຊິເປັນອັນນັ້ນ ເປັນໂຖງບ້ານ ໂຖງບ້ານທີ່ມີແຕ່ນັ້ນ ແຕ່ຕໍ່ໄປຕາມຄ່າວໆເນາະ ທາງຕຸສິດເພິ່ນວ່າຊິມີຫ້ອງຄົວເພິ່ນວ່າເນາະ ເພິ່ນອາດຊິເຮັດອອກເບື້ອງໃຕ້ພີ້ແຫຼະ ຕາມເບິ່ງ ເພາະດິນລາວມັນອອກມາທາງນີ້ຊິຫຼາຍກວ່າທາງເທິງ ບໍ່ ສຸດແລ້ວເນາະ ທາງໃຕ້ພີ້ຄືວ່າສຸດດິນແລ້ວ ອໍ ໜ້າຈະອອກໄປໃສ່ທາງນ້ອງຈ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈະອອກໄປເບື້ອງນີ້. ຮະ? ແມ່ນໆ ຊາວບ້ານເຮົາຈັກໄດ້ທາງນີ້ ຫາກບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ເຮົາເຫັນເພິ່ນຊື້ໄມ້ກວາດໄປໃຫ້ຫຼາຍຢູ່ເດ້ ເຂົາເຮັດມານີ້ກະ ອໍ ແລ້ວແຕ່ລະນັ້ນເນາະ ເຮົາບໍ່ຢາກຖືນະ ຖືຫຼາຍມັນຊິໜັກ
ເນາະ. ຖືໜ້ອຍເອົາ
ຖືໜ້ອຍໆເອົາ ຄຳຖືຫຼາຍແລ້ວມັນໜັກ ແລ້ວມັນເປັນອັນບໍ່ຄັກ. ຂໍແຄ່ວ່າເຮົາຫາເກັບມັນ ພໍມັນບໍ່ຍຸຍະຫຼາຍກະຖືວ່າໂອເຄແລ້ວ.
ເຮົາຊິເກັບມານີ້ກໍເພິ່ນກົບມັນມື່ນໄດ໋.
ແມ່ນໆ
ຢ້ານໄປພະລາດຈາກຄລໍແຄລນີ້ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຖືກເພິ່ນກໍບໍ່ດີ ຖືກເຮົາກໍບໍ່ດີນະ
ເຫຼືອນັ້ນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອເຂົ້າຝາ.
ຄັກ ມີຢູ່ສີ່ຫຼັງ ຫ້າຫຼັງນ້ອງຖ້ວຍທອງ. ຫຼັງທີຫົກນີ້ຈະເປັນຂອງໃຜເດ້ ຫຼັງທີຫົກນີ້ເນາະ ຫຼັງທີຫົກນີ້ຈະເປັນຂອງໃຜເດ້? ຫ້າຫົກຫຼັງແຫຼະ ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝູ່ບ້ານສາຍບຸນ ອີກບ່ອນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈຸດໜຶ່ງທີ່ວ່າໝູ່ບ້ານລວມສາຍບຸນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຂຶ້ນມາເທິງພີ້ລົມແຮງເນາະມື້ນີ້ເນາະ ລົມແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນໄມ້ຈົນຈຳ. ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ຫຼາຍ ມັນລົມແຮງ ຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນເຂົ້າເຊັນເຂົ້າຫຍັງນີ້ ບ່າວວຽງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາຈັກເທື່ອ.
ຂ້ອຍຍັງເຕັກແຕ່ເພິ່ນຕັ້ງ ມື້ນີ້ລະຄິດວ່າຊິມີຢູ່ດອກວ່າໄມ້ມັນຫຍັງ ເພິ່ນວ່າຊິເຂົ້າຜາເຂົ້າຫຍັງ ລະຂຶ້ນມາຢ້ຽມເບິ່ງນຳບ່າວວຽງ ຂຶ້ນຜູ້ດຽວກໍບໍ່ຂຶ້ນໄດ້ ບໍ່ກ້າຂຶ້ນ.
ມາເກັບເບິ່ງເນາະ.
ເກືອບໄດ້ເຄິ່ງກະສອບ.
ເຈົ້າຢ່າໄປວ່າເອົາລົງໄວ້ໃຫ້ເຂົາເອົາລົງໜ້ອຍ ພາກະສອບຕົກເນາະ ພໍແຮງອີກ.
ແມ່ນບໍ່ລົງແລ້ວຂ້ອຍ.
ດຽວຂ້ອຍຊິລົງໄປອັບເດດຢູ່ທາງລ່າງກ່ອນບັດນີ້ ທາງຊ່າງເພິ່ນກົບໄມ້ກ່ອນນ້ອງເອີຍ. ອຶບ ອຶບ
ຄັນບໍ່ມີຜ້າບໍ່ມີພື້ນນີ້ລົງນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ
ກັ້ນໃຈໄດ້ຂ້ອຍ.
ໂອ້ ຕ້ອງເທຈັດແລ້ວບັດ. ພີ່ນ້ອງ ຮຽນເຮັດ ຮຽນເຮັດ ຈັ່ງເປັນ. ຮຽນກົບ ຮຽນເຮັດ ຄົນເຮົາຄຳສະຫຼາດເຮັດ ຫຼືວ່າຄຳຮູ້ຈັກເບິ່ງໝູ່ ແຕ່ບັດເຮົາໄປເຮົາກໍຊິໄດ້ເປັນ. ແມ່ນ ເອົາແມ່ຜູ້ ຮູບອີກ.
ມັນກໍບໍ່ມີແລ້ວ ຍັງທັນໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນໆ
ແລ້ວກໍໄປລຳນີ້ແຫຼະ
ລຳ ລຳໄປລຳມາໃຫ້ມັນກ້ຽງ.
ເອົາບາດດຽວໄປເລີຍ
ບາດດຽວບໍ່ໄດ້ ເຈົ້າຍັງບໍ່ຊຽນ.
ເວລາບີບແລ້ວເຮົາລັອກກົດຕົວນີ້ແຫຼະ.
ຂຶ້ນມາແລ້ວບໍ່ຢາກລົງນະ ບໍ່ວຽງນະ.
ບໍ່ຢາກລົງບໍ່? ມັນເຢັນເນາະ.
ສອນເອົາຜູ້ຊ່ວຍ ອັນຊ່າງເອີຍ ສອນເອົາໂລດນ້ອງໆ ຝຶກວິຊາໃຫ້. ແມ່ນ.
ເຂົາຊ່ວຍທອງຍັງ ໂອ້ຍ.
ໂດຍ.
ເຂົາກໍຈະບໍ່ເປັນແລ້ວ. ໄປເຂົາກໍບໍ່ເປັນແລ້ວ ເປັນແລ້ວ. ຮະ ບີບແລ້ວ.
ຕ້ອງຮູ້ຈັກໃຊ້ເຄື່ອງໄຟ ມັນຈັ່ງຮູ້ຈັກເປັນ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຖ້າເຈົ້າຈະໄປກົດ ເຈົ້າບໍ່ລັອກໄວ້ ເຈົ້າກໍເມື່ອຍແລ້ວ ໄປກົດມັນຢູ່ເນາະ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນເຈົ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ລັອກໄວ້ແລ້ວຖູ ໃຫ້ແນ່ ຖູໄປຖູມາກໍໄດ້.
ເບິ່ງແມ່ ມາວຽງນີ້ ເອົາໄວ້ເປັນເຈົ້າວ່າ
<laughs>
ຂ້ອຍວ່າບໍ່ປອດໄພ.
ປອດຫັ້ນແຫຼະ ຄົນບໍ່ຢູ່ເນາະ ຄົນຢູ່.
ຮຽນເຮັດໄປ.
ລົງມາໝົດໂລດ ລົງມາໝົດໂລດ ເວລາເຮັດມັນຈະບໍ່ເກະກະ ລົງມາໝົດໂລດ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາມາອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ທາງນ້ອງໆເຮັດວຽກ ຫຼືວ່າທາງຊ່າງເພິ່ນເຮັດວຽກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍ. ຄລິບນີ້ກໍຊິລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ.